ตรงนี้แล้ว
เสือ พ่อเขาซื้อเสื้อมาให้เองใส่เนี่ย
นี่ซื้อไซส์หมาเลยเนี่ย
เสื้ออะไรเสือ นี่ซื้อ ซื้อเสื้อหมามาให้นะ เออ ซื้อไซส์ใหญ่อะเนี่ย
เฮ้ยดูไม้แขวนนะเบ้อเร่อเลย
เอ็กซ์แอลเนี่ยดูดิ
อืม
ใส่เข้าไปเนี่ย
เหลือแค่เนี้ย
หด หดเป็นครึ่งตัวอะไรเนี่ย
เอวลอย
เอวลอย <laughs> เฮ้ย ตอนเขาอยู่ในแบบอ่ะ เขาอันใหญ่นะข้อง
เศร้า
เฮ้ย
เศร้าเลย
โอ้โห
ใส่เป็นเอวลอยแล้ว
หล่อปะเนี่ย ให้ฟ้าจับยืนเต้นหน่อยสิ เอาฟ้าจับยืนโชว์เสื้อหน่อยเร็ว
ไหนโชว์เสื้อโชว์เสื้อ
ไหน พี่เสือโคร่ง
เออแต่
วาย
บัง
นั้น
ตายแล้วครับสัก
เอามือมือมือบัง
สักปลาคาร์ฟ
ปลาครับได้ปลาดุก
มือบัง
ดูคอใจ
คลองเตยเฮ้ย วายตายแล้วครับ ไหนดูเสื้อหน่อยครับ เสื้อลายเสือโคร่งเหมือนชื่อเลยครับ
เออ
เนี่ยครับ เสือโคร่งนะครับ
บางเสือ
ขัดแว่นขัดแว่นขัดแว่น
วายตายแล้วครับ สักปลาครับหนูได้ปลาดุกคลองเตยครับ
ดูทำหน้า
ฮัลโหลคิตตี้ลูกกระโปรงเด๋ อโยเย ดูทำหน้าดิใส่เสื้อแล้วเดินเป็นป่ะปล่อยดิ ปล่อยดิ นี่
ดูท่าดิ
เอาเดินดิลูก เอาไม่เดิน
ไม่เดิน
เสือหมอบ
เสือหมอบครับ
อืม
เสือหมอบครับ
นี่ นอนนอน
ข้องเฉือหมอบครับ